ไตรสิกขา ไตรสิกขา ก็คือสิกขาสาม หมายถึงศีลสิกขา จิตตสิกขา ปัญญาสิกขา ศีลสิกขาคือ ฝึกหัดปฏิบัติ ทดลอง ในกระบวนการของศีล สมาทานศีลรักษาศีล อย่าง จริงจังเข้มข้น รักษาศีลให้สมบูรณ์ เป็นศีลสัมปันโน ศีลไม่ด่างไม่พร้อยไม่ทะลุ ไม่สกปรก รักษาอย่างถูกต้อง รักษาศีลแล้วไม่ มองคนอื่นในแง่ร้าย จิตสิกขาก็คือศึกษาเรื่องจิต จิตที่วุ่นวาย จิตที่สับสน จิตที่กวัดแกว่ง จิตที่ซุกซน จิตที่นิ่ง จิตที่สงบ จิตที่เป็นสมาธิ ศึกษาให้เข้าใจแล้วมั่นคงอยู่ในสมาธิจิต ทำจิตให้เป็นสมาธิมั่นคง ไม่หวั่นไหวไม่ซัดส่าย ทำให้ ชีวิตอยู่ได้อย่างสุขสงบไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นไม่หวั่นไหว เหตุดีเหตุร้ายเกิดขึ้นในโลกในโลก ก็นิ่งได้ จิตมั่นคงดี ถ้าจิตมีสมาธินะ ปัญญาสิกขา ก็ศึกษาเรียนรู้ ฝึกฝนในปัญญา ที่เป็นปัญญาสิกขานั้น มุ่งเน้นไปที่ ฝึกฝนปัญญาให้รู้แจ้งเข้าใจในสังขารทั้งหลาย ที่เรียกว่าสังขารธรรม ทั้งที่เป็นรูปธรรม ทั้งที่เป็นนามธรรม รูปธรรมก็คือทั้งร่างกายทั้งโลกเลยให้เห็นว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดขึ้นแปรปรวนไปแล้วก็ดับลงเหมือนกันทุกขณะทุกนาที เหมือนกับโลกเปลี่ยนแปลงร่างกายเราเปลี่ยนแปลง อนัตตาคือหาตัวตนไม่ได้ หาสิ่งที่เป็นชิ้นเป็นอันแท้ไม่ได้ ผลสุดท้ายทอนลงไปจนสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรเหลือ อีกอย่างหนึ่ง สังขารที่เป็นนามธรรม คืออารมณ์ เรียกว่าธรรมารมณ์มาปรุงแต่งจิต ให้จิตวิปริตผิดเพี้ยนต่างๆนานา หรือให้จิต ของเรา ผ่องใส สะอาด ปราศจากราคีขาว ปราศจากอวิชชา คือความโง่ หรือทำให้จิตเรา เปี่ยมไปด้วยเมตตา อันนี้ก็ สังขารที่มาปรุงแต่งจิต รู้เท่าทันด้วยปัญญา ก็จะทำให้ชีวิตนี้สดใส ชีวิตในอนาคตก็เบิกบานแช่มชื่น ปลอดภัยนะ